สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP ยี่สิบ แล้วนะครับผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูว่าเป็นชีตหรือเป็นแชทหรือมันฮาหรือมันแป๊กยังไง สอดคล้องกับสิ่งที่ทุกคนต้องการแน่นอน ใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ขอเยอะๆหน่อยนะครับไลค์เขาบ้างมักรักเขาบ้างไหมฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะฮะ อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมอย่าลืมคอมเมนต์กันมาได้ แล้วก็อย่าลืมครับฝากแท็กคนที่รักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณด้วยนะครับ รออะไรอ่ะถ้าจะดูถ้าจะชมจะสนุกสนานไปกันไหมอ่ะ ถ้าไม่ไปก็จะพาไปถ้าจะไม่ไปก็พาไปอยู่ดี พูดเพื่ออะไรวันนี้ ไปครับ วันไหนที่มึงเหงาสามารถทักหากูได้ตลอดแต่กูไม่ตอบกูยังไม่ค่อยเหงา เหงาที่มันอยู่บนหัวที่กินเลือดเราป่ะฮะ อันนั้นมันเห่า กวนตีนนี่หว่า กูคิดว่า standby รอกูตลอดเวลา กูไม่สำคัญตัวผิดไปเองกูขอโทษ โอ้โหกูไม่ค่อยเหงา มึงอยากเหงาแล้วหงอยป่ะฮะ เดี๋ยวกูจัดให้นะ ความลับมึงเยอะนะมึงอย่ากวนตีนนะ แม่ง มึงการนอนไม่เอาใครเลยดิตื่นมาพักผ่อนบ้างก็ได้ เดี๋ยว <laughs> การนอนคือการพักผ่อนนะฮะ แต่มึงก็นอนเกินไป คือคนเราพักผ่อน หกถึงแปด ชั่วโมงมันดีไงแต่มึงล่อไปสิบสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ไม่ใช่นะ มึงเป็นแวมไพร์ปะเนี่ย มึงต้องการการนอนอะไรขนาดนั้น มึงเป็นเด็กเหรอ หรือว่าเติมเวลานอนหรืออะไร เติมไปถัง E นะมึง <laughs> ถัง E หมายความว่าถัง Energy ของทางเกมเกมหนึ่งแล้วกัน เออ มึง move on ยังไงวะกูไปกอดหมาแล้วตอนนั้นกูรู้สึกว่ากอดหมาอุ่นกว่ากอดเขากูเลย move ได้ ได้เหรอวะ <laughs> อ๋อกอดหมาอุ่นกว่ากอดเขา แล้วเขาแล้วหมารักเรามากกว่ารักเขา ใช่ปะ เออมึงก็จริงของมึงนะ กูกำลังคิดตามอยู่ ว่าอะไรมาเทียบเคียงกันได้มั้งวะ แต่สุดท้ายก็คือมันมูฟไปได้ก็ดีนะ ก็คือมีอะไรอยู่ข้างๆแล้วก็ไม่ทิ้งเราไปไหนแค่นั้นเอง ใช่ปะหรือกูเข้าใจอะไรผิดวะ <laughs> กูกำลังงงอยู่เออก็ดีนะ สรุปคือเลี้ยงอะไรก็ได้ครับขอให้มีไว้ให้กอด แล้วแม่งกอดอุ่นกว่ากอดคนคนนั้นน่ะ จบเออแค่นั้นแหละเลิกกันเถอะทำไมพี่ทำอะไรผิดเหรอเปล่าหรอกพี่ดีเกินไปหนูเหี้ยเองหรือเปล่ามันเลยไม่ balance กันจุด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  ก็จริงของเขานะครับ จุกแบบเจ็บๆเออ อยู่ดีกลายเป็นคนเตี้ยไปเลย เตี้ยหัวนะฮะ งงมากเลย ทำไมอยู่ดีเหมือนโดนด่าไงไม่รู้นะครับเนี่ย เหมือนโดนแข้ง ไม่ใช่ขนาดนั้น ปีใหม่ปีนี้ไปไหนวะอ่านให้นะครับไม่รู้อ่ะยังไม่ได้คิดหรือไปกับแฟนก็น่าจะทำไมอ่ะเอากูไปด้วยคนได้ไหมกูขอร้องฮ่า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 ทำไมอ่ะไม่มีเพื่อนแล้วเอากูไปด้วยเหอะตัวแถมก็ได้ยกของกระเป๋าให้ก็ได้ นางสารเขานะครับ ตัวแถมไหมเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เอออย่าบอกก็บอกเอาจริงไม่ต้องขอร้องอะไรเลย บอกว่าเออมึงอ่ะเข้าใจมึงมีแฟนไม่ยากหรอก กูหาแฟนอาจจะยากแต่กูทำให้มึงอ่ะไม่มีแฟนหรือแฟนเลิกกับมึงอ่ะง่ายนะเว้ย แค่ดูรูปโทรศัพท์กู เชื่อป่ะแม่งพาไปแน่นอน ไม่ต้องอ้อนวอนเราเป็นเพื่อนสนิทกันเรามีเรื่องราวเยอะ นะเพื่อนรัก <laughs> เออใครขโมยรอยยิ้มเพื่อนกูสลากกินแบ่งรัฐบาล กินไม่แบ่งได้ไหม จะเอาทุกช่องทางเลยเหรอพี่ ล้อเล่นฮะ รอยยิ้ม หวังว่าจะเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่ออกมาไม่ใช่ ไม่ได้กลับครับไม่ได้กลับเลขนะกลับไปซื้อ <laughs> หุบเลยฮะ น่าสงสารเขานะครับเนี่ย สุดยอดไปเลย <laughs> ใครที่กำลังเจออยู่ขอให้สู้ๆไว้แล้วงวดหน้ายังมี เออกูเชื่อแบบนั้นทักครับใครคะเนื้อคู่ครับห้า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 ขออนุญาตบล็อกเนี่ยก็เป็นซะอย่างเนี้ยแล้วบ่นไม่มีแฟน แล้วแกจะแรงเพื่อ ก็เขาบอกจริงว่าเนื้อคู่ ทำไมไปบล็อกเขาทำไมนี่ไง บางทีเขาบ่นว่าไม่มีแฟนคือแบบเฮ้ยอยากได้คนที่เขาถูกใจ ให้มากดไลค์ก็ดี ไม่ได้หมายถึงมึง บางทีเขาก็เลือกได้นะครับ เขาไม่ได้ทำนาส่วนผสมไม่ได้ทำนาปีไม่ได้นาปังไม่ได้หวานไปเรื่อยแต่บางคนก็ไม่แน่ แบบเช็คเลทอะไรเงี้ยโอ้เข้าใจ แต่ก่อนจะทักแบบนี้ครับกรุณาเช็คหนังก่อนนะครับไม่ใช่รอบหนังจะพาเขาไปดูนะหนังหน้ามึงอะ <laughs> เออ มึงกูต้องการคำปรึกษาเลิกเลยมึงฟังกูเล่าก่อนก็ได้ อันนี้ก็รีบไปอ่ะ ให้เขาพิมพ์มาก่อนอันนี้ก็ตัดบทไปเรื่อย กูว่าใจมึงฟังแล้วมึงหมา มึงฟังแล้วมึงแนะนำอะไรไปแม่งหมาไงมันก็กลับไปดีกัน อาหารหมายังคาปากเลยเข้าใจ แต่ฟังเขาหน่อยก็ได้เขาอยากแค่ต้องการแบบคนรับฟัง หรือถ้าไม่รับฟังก็รับตังค์ก่อนก็ได้นะ เออไปอาบน้ำก่อนนะโอเคค่ะอาบเสร็จยังอ่ะวันจันทร์ผ่านไปนะวันจันทร์อาบเสร็จยังคะยังไม่เสร็จอีกเหรอเมื่อวานอาบเสร็จหรือยังคะวันนี้อาบเสร็จหรือยังรออยู่นะ ถามสั้นๆนะไปอาบน้ำหรือไปขุดน้ำเนี่ย มึงไปอาบทะเลจีนใต้เหรอ มันมึงไปนานเหลือเกิน เออหรือจมน้ำแล้ววะ กูว่าเป็นห่วงก็บอกก็ได้ ไม่คุยก็ไม่คุยไม่ใช่มึงหายไปไปอาบน้ำเนี่ย เออมึงมีสบู่หรือยังเนี่ย มึงฟอกเครียดนักหนา <laughs> พูดลอยๆนะฮะอย่าพูดอย่าคิดเยอะอย่าพูดเยอะมาหาหน่อยครับแล้วก็เครื่องหมายอะไรเอ่ยมือลั่นขอโทษค่ะเบอร์ห้อง หนึ่งร้อยหนึ่งทับหกเก้า อุ๊ยลั่นอีกแล้วอยู่คนเดียวรีบมานะคะ อยู่หน้าห้องแล้วครับ ไอเรานี่ไม่เน้นลั่นเราเน้นไปถึงเลย เน้นเข้าถึงตัว โอ้โหครัวก็ได้ระเบียงก็ดี <laughs> น่าจะไม่อยู่คนเดียวแล้วนะฮะน่าจะมีความเสียวขึ้นด้วย หรือเสียวว่าไม่รู้จักใครอะไรเงี้ย ครัชมึงสั่งของเป็นเพื่อนกูหน่อย ส่งบัญชีไปออมทรัพย์ ศูนย์จุดสี่แปด สตางค์โอเคไม่เป็นไรนะมึงว่าแต่มีตังกินข้าวไหม กาดชวนไปเศรษฐีนะครับแต่เพื่อนทำตีเป็นแบบยาจกไปก่อน เข้าใจครับกูก็เป็น กูเข้าใจดีเลย มึงยุคนี้มึงเอาอะไรมากอย่าว่าแต่ F เลย กูเนี่ยกินข้าวแบบ ไอ เอฟ ไอ้สัตว์ หยอกเล่นนะฮะ เป็นกำลังใจสำหรับคนที่กำลังรอเงินเดือนแล้วก็รอเงินครึ่งเดือน สู้ๆนะฮะเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะฮะ <laughs> ไปเสียใจก็แสดงออกไปเหอะมึงก็ท่องไว้ว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของเราไม่ใช่ใครไม่ใช่เราไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาถือคติอูโน่เหลาทอง ฮะ เดี๋ยวโอเหลาไม่เลียวเนี่ย ไม่ใช่หนาเดี๋ยวจะโดนไม้หนานะ หนาหนาซัดแม่งก่อนเลย <laughs> ล้อเล่นนะฮะก็เป็นวลีเด็ดนะครับไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา อย่าโดนหนาสามไหมมึงเนี่ย สุดยอดไปเลยเคยกลับไม่ไหวไหมไม่เคยเคยหน่อยอยากไปรับ เฮ้ยทำไมอบอุ่นจังวะ ไงก็อยากไปรับไง อยากกลับรถเราหรือรถโรงพยาบาลน่ะเลือกเอาดีนะ รออ่านคำตอบอยู่นะเว้ย ไม่เน้นดุดันเน้นดุเข้าห้อง เออ จะเปิดร้านใหม่เหรอค่ะงั้นพี่ขอเป็นลูกค้าคนแรกของหนูประเดิมร้านใหม่ได้ปะได้ค่ะน่ารักที่สุดแล้วหนูจะขายอะไรอ่ะ ขายโลงศพค่ะ ฮะ สติกเกอร์ตกใจฮะ <laughs> เปลี่ยนสินค้าได้ไหม ถ้าพี่ซื้อวันนี้หนูแถมมะพร้าวฟรีให้หนึ่งหนึ่งลูก รับประกันเป็นเจ้าภาพด้วย โอ้ไปแล้วมึงเนี่ย สงสารน้องเขา โอ้ไม่มีรายแรกสักทีเลย แม่งเอ้ยเธอไม่เคยจริงจังเลยเวลาที่เราคุยอะไรซีเรียสด้วยอ่ะจริงจังจอมแก่นนะเหรอยังไม่หยุดอีกเหรอเธอขอโทษทีไม่อยากให้เครียดรู้แล้วแต่เธอติดเล่นเกินไปนะบางเรื่องจริงจังบ้างก็ได้จอมแก่นเหรอนั่นมันชินจังพอใจยังมึงติดอะไรนักหนา ขอโทษ เออ แต่จอมปลวกมึงอะ เวนเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้นะถ้าชื่นชอบลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับผม แล้วก็ลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมก็เสนอแนะกันมาได้จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะฮะ แล้วก็แท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซนที่ทุกคนรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้และเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวด้วยนะครับ ลิ้นพันไปหน่อยช่วงนี้ อัดคลิปสองคลิปติดกัน เอาละเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับอย่าลืมครับวันพุธจะเป็นคอนเทนต์อ่า topic เด่นเย็นนี้และคอมเมนต์เด่นเย็นนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนในวัยนี้ขออนุญาตดูชั่งใจก่อนว่าอะไรเป็นยังไงฮะ ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ไปเจอกัน